กูเพิ่งได้นอนตอนตี 2 ตี 5:30แม่ง ต้องตื่นแล้วไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหายเลย เดี๋ยวล้างหน้าก่อน ขับรถไปสุราษฎร์จ้า ทางซ้ายก็ได้
ไม่เอาไม่เอาเลยฮะ
ทางซ้ายก็ได้
อีบีม ค่อยด่ามึงเลยบีมมัน kohsamui นะนี่นะ
อีไม่รู้จะ ไปไหน
นี่ kohsamui นะ
ใส่ kohsamui
ไม่ใช่
มันคนหรืออะไรอยู่นั่นที่เป็นเส้น
คุณแม่กูว่าคนนั่นแหละแหละ
เออ
นั่นแหม
มาไปตะมะ ทุกคนเราถึงที่ kohsamui แล้ว เหนื่อยมากเดินทางเหนื่อยมากเพราะว่าเมื่อคืนไปปาร์ตี้มาดึกมากแล้วก็ออกตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตี 5เหนื่อยมากเลยตอนนี้ เวลาประมาณจะ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ
เอามันแล้วว่าบีม
ฮะ มาอันนั้นเข้าไปได้ชอด้วย
ฮะ
นั่นนาเขาเข้าไปอะชอจริง
อ๋อ
บอกว่าถนนขาดวะแต่มันเหมือนถนนขาดจริงอะเนาะ
เออเป็นวันหลงเล่แล้ว
ลาบมาครับช้าๆเดี๋ยวบิมคิดอะไรเพ่นทีแล้วเดี๋ยวเราจะบอกโปรแกรมเพื่อนๆนิดนึงนะคะวันนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วเราคงจะไปไหนไม่ทันแต่วันนี้ก็คือเดี๋ยวอยากกินอะไรแซ่บๆก่อนเข้าโรงแรมแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปโคโค่แทมนะคะเป็นคาเฟ่ที่แบบว่า มันก็ชื่อดังอยู่เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็ไปดูนู่นนี่นั่นตรงนั้นกัน
สายฟ้า
น่าจะสายอะไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคทุกคนแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวขอ search หาโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารก่อน ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขอกินส้มตำรองท้องกันอยู่นะคะเป็นร้านที่หามาจาก GPS ไม่รู้ร้านอะไรเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราหิวแบบกระทันหันเราต้อง search บิม search ว่าส้มตำใกล้ฉันมันก็ขึ้นมาว่าแค่4 นาทีเองก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวขอพูดการเดินทางมานิดนึงเราขับรถมานะคะจาก phuket ก็ประมาณ5 ชั่วโมงได้แต่ว่าทีนี้เราก็มาต่อเรือเฟอร์รี่ขึ้นที่ท่าเรือดอนสักมันจะมี2บริษัทก็คือท่าเรือ ทีซานเฟอร์รี่วันนี้มากับทีซานเฟอร์รี่แล้วก็ราชาเฟอร์รี่แต่ว่าขากลับอะยังไม่ได้จองออนไลน์เลยจองทีซานเฟอร์รี่ไม่ทันไปจองราชาเฟอร์รี่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะจองออนไลน์มาดีกว่าเพราะว่าถ้าเรามาซื้อข้างหน้ามันจะใช้เวลานานต้องรอคิวนู่นนั่นแล้วก็อาจจะไม่มีรอบ เรือไปก็ได้สำหรับคนที่เอารถมานะคะแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบมาเป็นไม่เอารถลงไปก็น่าจะไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆก็ลอง search ดูเดี๋ยวเราจะแชร์ ลิงก์ที่เราจองไว้ให้นะคะที่ description box คลิปนี้มีสาระอีกโอเค ไปร้านส้มตำก่อน
เป็นตาแสบตานัวแท้ละลายสิขันอาสาพาเจ้าลงทง
ทุกคนกินส้มตำเสร็จแล้วคือร้านเมื่อกี้อร่อยมาก ไม่น่าเชื่อเลยเป็นร้านที่แบบเราสุ่มๆเพราะว่าเราไปร้านแรกใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีเลยเปิดไปร้านที่สองบังเอิญมันอยู่ใกล้กันอีกใน Google Map แล้วก็ชื่อร้านบ้านส้มตำนะคะ เราได้ปักหมุดไว้ทุกคนแล้วมันอยู่ตรงข้ามหาดอย่างนี้เลยบีไม่จะแน่ใจว่าเขาเรียกว่าหาดอะไรเหมือนกัน แต่ก็คือรสชาติดีทุกคนอร่อยปังค่ะปังมาก ตอนนี้เราก็จะ
ไม่แพงด้วย
มุ่งหน้าไปที่โรงแรมแล้ว เมื่อกี้เรากินกันกี่อย่างนะสี่อย่างเหรอ
ดูไข่ปลาไข่กุ้ง
สี่อย่างอะมะ
สี่อย่างดู
สี่อย่าง380เอง
ดูไข่มึกไข่กุ้งมึก
อุ้ยอยากกินปลาหมึกไข่เลยอะ
โอ้มึกกันกับเอเลยบิม
ชาบูที่นี่ก็ถูกเนาะ249เอง
ต่อเช้า
โอเคเราจะไปโรงแรมตอนแรกว่าจะไปน้ำตกหน้าเมืองก่อนแต่มันอะอยู่ฝั่งตรงข้ามไป20 นาที แล้วก็โรงแรมมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีก30 นาที เพราะว่าเรากลัวไปเลยดูพระอาทิตย์ตกที่โคโค่แทมไม่ทันไงแล้วก็เอองั้นไปโรงแรมดีกว่า แล้วก็ไปแต่งตัวนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวไปโคโค่แทมกันเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่โรงแรม นะคะ เทเดทุกคนตอนนี้เราแต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกเราจะไปโคโค่แทมไปดูพระอาทิตย์ตกแต่เราไปไม่ทันเลยอ่ะเพราะว่าคนนี้เขาว่าอ้อล้ออยู่ไหนอะมาดูดิ นั่นเดี๋ยวเราจะไปเขาดาวไม่รู้ว่าไม่น่าจะเขาดาวแต่เราจะไปที่โคโค่แทมนะคะ แล้วไปดูว่ายังมีโต๊ะว่างให้เราอยู่หรือเปล่า ชุดวันนี้ก็แบบมาจากชีอินนะคะ ชอบมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวห้องพักให้ดูกันนะคะ วันนี้ไม่ทันแล้วค่ะมืด โอเค ออกไปกันก่อน เป็นร้านที่เหงามาก ให้ดูปลา ไม่มีอะไรเลย ทุกคนตอนนี้สมุยคือเหงามาก แต่ว่าเมาแล้วครับหนึ่งอัตรา เมา ฮะ ฮะ เมา ฮะ เมา ปัญญาอ่อนมากเลยตื่นมาจุดพลุแล้ว
เป็นเพื่อ
กำลังง่วงนอนพอดีเลย
เอาเบอร์บิว
เดี๋ยว
Happy New Year
อย่าเพิ่ง บิดบิด
บิดเผือแบบนี้
บิดเออ
ไม่มาไปห้า บิดเผือแบบนี้นี้
เอามาเลย เนี่ย ได้ยังเออ
ทางไง บิดเผือแบบนี้
บิดสักทางเออไปนั้นเนี่ย
โอ้ย
เอาเร็ว
ไม่มีห้าเดียว
หมอ หมอ ทุกคนเรามากิน floating breakfast กันนะคะ อร่อย ประสบการณ์ครั้งแรกการกิน floating breakfast ก็จะแบบว่าหนาวนิดนึง กำลังจะลงมากินด้วยนะคะ เอา ทำต้ม ทุกคนวันนี้เป็น day 2 ของเราที่สมุยนะคะ เมื่อเช้าก็ได้กิน floating breakfast แล้วก็ทำวิดีโอเล็กๆ น้อยๆให้ทุกคนกันข้างนอกนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะแต่งตัวไปเที่ยวนะคะ ซึ่งตอนนี้ตันมากไม่รู้จะไปไหนต้องขอบคุณคุณน้องมะปรางนะคะ ที่แบบเขาก็แนะนำมาให้ แล้วก็เมื่อคืนก็เจอน้องแพรน้องแพรเขาก็แบบแนะนำที่เที่ยวมาเหมือนกัน เห็นแม่ใส่บิกินี่ด้วย <laughs> เราจะไป Overlap Stone ก่อนนะคะ น้องเขาให้ไปถ่ายรูปก็คือจะเป็นการเดินขึ้นไปชั้นนิดนึงแล้วก็ ไปถ่ายรูปที่จุดหินอันใหญ่ ๆ แล้วก็ชมวิวน้ำมินก็เลยใส่ชุดแบบว่าเป็น sport sport นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อที่หินตาหินยาย แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปหาดมั้งคือยังไม่รู้ไปไหนบ้างอะทุกคนรอดูแล้วกัน แต่ตอนนี้นะคะจะมารีวิวเตารีดที่จับฉลากได้ของเพลงนะคะ จะมาดูว่ามันจะรีดหรือเปล่าเพราะวันนี้เสื้อบิมมันยับอีเหี้ยดูเตารีด ลองดูนะ มาดูว่ามันเรียบหรือเปล่านะคะ เตารีดอันนี้ แกะกล่องมาเลยนะคะ เปิดสวิตช์ยังไงก่อนถามหน่อยอ๋อเปิดแล้วนะคะมีไฟ
เอาพาไม้มันบินนะ
นี่คือเสื้อสีน้ำเงินที่กำลังจะใส่ ไอ้เหี้ยกว่ากูจะรีดเสร็จพรุ่งนี้เช้าไหม รีดให้มันเรียบๆนิดนึงก็พอเพราะว่ามันยับเวอร์นะคะยับเวอร์ ไหนดูสิ อันละหมอ ทุกคนตอนนี้กำลังใช้เตารีดที่จับฉลากได้กับเพลงอยู่ อัด story มึง กูจะรีดเสร็จไหมไม่รู้วันนี้ เหี้ย มันร้อนอยู่นะ แต่ว่า มันปรับระดับได้ไหมอะมึง มีที่ฉีดน้ำด้วยเหรอ เชี่ยมีที่ฉีดน้ำด้วย ไม่ได้ฉีด
มีน้ำไหมอะ
ไม่ได้ฉีดไง ตายหูไงรีเซ็ตไหมวันนี้หาเพลง ตายอะสวยโอ้ยกันใจก็ไปแล้ว เฮ้ยมาเอ็นอยู่ มา ทุกคนเดี๋ยวขอไปรีดผ้าก่อนนะไม่รู้กูจะเสร็จกี่โมงรีดเสร็จผ้าทิตตกพอดีสัตว์ เอาอุ้ยแต่มันก็เรียบอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้เปรียบเทียบ เชี่ย จิ๋วแต่แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว เชี่ยนี่ มันเรียบอยู่นะทุกคนฝั่งเนี้ยฝั่งนี้คือรีดแล้วฝั่งนี้คือยังไม่รีดยับยับเดี๋ยวรีดเสร็จก่อน รีดผ้าก่อนนะทุกคน รีวิวกระเป๋าวิมสั่งมาจาก Shopee เข้ากับเสื้อในเลยเสื้อแบบชุดว่ายน้ำเลยอะ มาข้างหน้ามาตรงนี้
เอ๊ะได้ไปได้
ใส่แต่งตัวเหมือนกันอีกน่าเบื่อมาก ชอบแต่งตัวตาม
ใครตามใครก็ไม่รู้
น่าเบื่อมากเลยอะ
เรามี แผนจะไปแต่งชุดนี้อยู่แล้วเธอตามเรา น่าเหมือนว่าเธอกางเกงเธอขับมากเลยอะ
นี่วัดสีแดงนะคะให้สังเกตมันต้องเลี้ยวเข้าทางนี้ค่ะทุกคน โอ้ฝรั่งไปเยอะมาก เดี๋ยวเจอหมู่บ้านแล้วก็ให้เราจอดนะให้มาเดินออกกำลังกายสักคิด
เหนื่อยมา
คนตอนนี้ถึงช่วงเปลี่ยนคนขับนะเพราะว่ามันต้องขึ้นเขาเพราะว่ามีคนขี้ขาดบอกว่าขาสั่น
เซเลยวะนี่
ฮะ
เซเลยวะ
บอกว่าขาสั่นแล้ว ทางขึ้นก็จะลำบากนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เกินความสามารถค่ะทุกคน คนพาโหมาเบิร์นไขมัน
เบิร์นได้กูจะตัดหลังหังกันนะ
อะไรนะ
กูจะตัด
ตะหลังหันทุกคนรู้จักไหม ถ่ายงอนถ่ายงอน ดูไม่ถึงไหนเลย
เหนื่อยบีบ
อาการเป็นไงบ้าง ฮะ
เหนื่อยอะ
ไป เที่ยงมี จริงๆทางขึ้นมันมีที่จอดรถ อันแรกเลย40 บาทใช่ไหมมะ เป็นบ้านคน แต่ขึ้นมาอีกก็ได้ แต่มันก็ชันมากๆเลยนะ รถเก๋งก็ไม่ค่อยกล้าเอาขึ้นมา ทุกคนจะเป็นแบบพวก Fortuner หรืออะไรที่เขาขึ้นมา โอเคเหนื่อยไม่พูดแล้ว เดี๋ยวเดินไปข้างบนไปดูเลยนะว่า overlap Stone มันคุ้มค่ากับการเดินมาหรือเปล่า นะคะทุกคน มึง ไม่เห็นจะไกลอย่างที่เขาว่ากัน มีค่าเข้าเหรอคะ คนละ50 บาทแล้วแน่วะฟรี นี่ไง ไหนดูสิ เราก็จะได้เลข12คนละ50 บาท ครบละ10 นาทีเนาะ ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมอะ
ไม่เหนื่อย
<laughs> แน่ใจเหรอ
แน่ใจไม่เหนื่อยเลย
ตรงนี้คือหินยาย สาวอยู่ในหมอ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี
รู้จัก
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากินอาหารตอนเที่ยงเสร็จแล้วไปกินที่ร้านอะไรมา
ระเบียงเลย
ซาเบียงหรือระเบียง
ระเบียง
เอาถือ เดี๋ยวเราจะไปไหนบอกเขาด้วย
ไปน้ำตก คนแก่เข้าไม่ได้เขาบอกถ้าแก่มากๆแต่ขนาดแม่ยังไม่แก่เข้าได้
เข้า น้ำตกอยู่ที่
เอา
ไปคาเฟ่อยู่ที่น้ำตกหินลาดทุกคน เป็นคาเฟ่ดูจากรูปนะเป็นดูชิลๆมากเลยชื่อ Waterfall Cafe สักอย่างนี่เรากำลังเดินทางไปอยู่มาเป็นพิธีกรต่อ เขาบอก
ก็กำลังเดินทางไปอยู่เขาบอก
อะไรวะ
<coughs> เขาบอกว่าไปวงเวียนใหญ่
ไปทางหาดหน้าทอน ไป
เรียบวงเวียนไป
น้ำตกหินลาด
น้ำตกหินลาดเจอกันที่คาเฟ่
เทแดนทุกคนเราถึงกันที่คาเฟ่แล้วนะคะทางเข้าอยู่ตรงนี้ ตามมากันเลยค่ะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ใช่ไหมแล้วตรงนู้นจะเป็นทางเข้าไปน้ำตกหินลาดค่ะทุกคนเราเปลี่ยนใจแล้วเราจะเดินไปดูน้ำตกหินลาดก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแล้วค่อยกลับมาที่นั่งที่คาเฟ่ ปวดแขน คนเยอะมาก ไม่เข้าไปแล้วแหละ ทำไรอะมะ จัดแล้ววะนะ อย่าลุยออกมาเป็นเพื่อ หือ อายโห ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากน้ำตกอะไรนะเดี๋ยวหินลาดเหรอ
หินลาด
เรากำลังจะไปน้ำตกหน้าเมืองนะคะเพราะว่าน้ำตกหน้าเมืองจะเป็นน้ำตกสูงๆแล้วก็มันจะ
ไหลลงมา
สวยแล้วก็จะได้เล่นด้วยเอาเถอะพิธีกร ทางเป็นยังไงบอกว่าด้วยทางเข้า
ทาง
มีเมียงู
ขึ้นควรมีเมียงูมีโชว์ไดโนเสาร์ โชว์เสือเอา
ไม่มี ไดโนเสาร์ไม่มี
มีความมือเดียว ฮะ ถึงแล้วเหรอ
บ้านนะ เออ
ไหนอ่ะ
นี่อย่าทางจอดรถดิจอดรถ
เอาเล่นไหนน้ำตก
เดินไป
เอาอะไรวะ
สวยดีนะทุกคนสรุปว่าเมื่อกี้ที่เราจอดรถผิดที่นะคะขับขึ้นมาได้อีกขับขึ้นมาได้อีกเยอะๆเลยแล้วก็จะเจอน้ำตกตรงนี้ของบีมมาที่หน้าเมืองสองพี่แป้งบอกว่าจริงๆมันต้องมีหน้าเมืองหนึ่งด้วย งงเหมือนกัน ไม่เป็นไรเรามาหน้าเมืองสองก็ได้ถ่ายรูปที่น้ำตกเก๋ๆนะคะแล้วก็แช่น้ำนิดนึง นี่ เพื่อนๆน้ำเย็นมาก โหไม่ถ่ายวิดีโอตอนเล่นน้ำให้เราเลยแต่น้ำเย็นมากเดี๋ยวเล่นน้ำเสร็จนิดนึงก็เดี๋ยวจะกลับโรงแรมแล้วนะคะ วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะคะถ้าไม่ไปเที่ยวกลางคืน ดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะกลับโรงแรมแล้วไปเล่นน้ำก่อนนะ ฮะ
อย่าเอาจากดี เกี่ยวเขาจะตีเขาเหมือนกูไม่เอาสิ
ค่อยแมงผูค่อยเผือ
ไม่รู้
ที่เราอยู่ที่ไหนมา
ก็ samui
ร้านอะไรวะ
ห้อย
คนเยอะมากเลยอ่ะมันต้อง take away อย่างเดียวตอนนี้ดูดิ โอ้ my god มาก ไม่เป็นไร take away แหละดีแล้วขี้เกียจนั่งเหนื่อยมากวันนี้ทั้งวันละ
ป่ามึกกันยังชอบเลย
พี่ไม่ชอบปลาหมึกอันเนี้ย พี่ไม่ชอบปลาหมึกอันนี้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารครัวลำพูที่จังหวัดสุราษฎร์นะคะ
นี่แต่ว่าเข้าไปข้างในก็มีปัน
เรามาแวะกินซีฟู้ดตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วคือมัน delay เนื่องจากว่าเราขึ้นเรือราชาเฟอร์รี่มาทุกคนเรือราชาเฟอร์รี่มันแบบขี้เสียขี้พังแล้วก็มัน delay มันไม่เหมือนกับทราน ซีทานอะคือแนะนำให้ไปซีทานนะคะน่าจะแบบว่าตรงเวลากว่าแล้วก็สะอาดกว่าด้วย แต่ราชาเฟอร์รี่ เซ็งมากเลยแต่บิมจองซีทานไม่ทันไงตอนนั้นเพราะมันเป็นราชาที่ 5 โมงแล้วเพิ่งจะได้กินข้าวตอนเที่ยง ที่ร้านโคลัมพูเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าสั่งอะไรมาบ้าง แล้วก็เดี๋ยวก็คงกลับ phuket เลยนะคะหลังจากกินเสร็จ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะใครที่จะมาเที่ยว kohsamui ก็อย่าลืมตามรอยกันมาได้นะคะ เป็น New Year นะคะ Happy New Year ค่ะทุกคน
Happy New Year ทุกคน
อวยพรด้วย
ขอมีความสุขมากๆนะ
เสียงเบา
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
บ๊ายบายด้วย น่ากินมากมีไข่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย มีไข่ด้วยน่ากินมากเลย ทุกคนอาหารขาดตอนมากขาดตอนมาก ขาดตอนมาก ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกินไข่ปลานะ ที่ phuket ยังไม่เคยเห็นไข่ปลาแบบเนี้ย
ให้เขาว่าแตะเดี๋ยวตะนี่ไม่ได้แตะเลยนะ
เหนียวเหนียว
แปลงนะ ไอ้มัน
แล้วก็อร่อยดี แล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งมะขามแล้วก็หมดละสั่งเยอะมากกินกัน2 คนโอ้ my god ทุกคนเราเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงจะครึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวบีมต้องขับรถกลับ phuket อีกน่าจะถึงค่ำเลยแหละ คือบีมจะมาไม่มีไฟเลยบีมจะมาบอกทุกคนว่า Happy New Year นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆ หรือว่าใครที่เพิ่งมาติดตามกัน แล้วก็สนับสนุนแล้วก็ชอบกันอย่างเงี้ยต้องขอบคุณมากๆเลยบีมทำช่อง YouTube อันนี้ก็เพราะว่าด้วยใจรักจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ใครที่แบบว่าบอกอยากจะทำ YouTube บ้าง อยากจะทำ vlog บ้างหรืออะไรเงี้ย ก็คือเริ่มทำไปเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะทำอะไรก็เริ่มเลยวันนี้นะคะ ปีใหม่เริ่มอะไรใหม่ ๆ ด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย แม่ขี้อยู่ตอนนี้มะขี้อยู่ หน้าส้มมาก บ๊ายบายค่ะ